มาดูกันฮุนได สิบเอ็ด ที่นั่งเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว ยังไม่จบ อ่ะ วันนี้เรามาดูนะครับฮุนได สิบเอ็ด ที่นั่งปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเบาๆ เน้นก่อน ฟรีดาวน์เครดิตดีจะได้เต็มไปดูรถเป็นยังไง ไฟหน้าเป็นไฟวงแหวนโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังตั้งแน่นอนบ่งบอกตัวปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change แล้วล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบหก มือจับทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ติดหุ้มคาร์บอนเคปล่ามา มาดูฝาท้ายกันนะ บอกเลยว่าไม่เล็กนะครับ ของผมไม่เล็กนะครับ กว้างๆเลยนี่ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะ มีออปชั่นพิเศษใส่มาจอกลางมานะครับ ก็คือเป็นจอ Android แล้วกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ภายในสวยๆเลย สิบเอ็ด ที่นั่ง นั่งสบายไม่เบียดมาดูเบาะหน้ากัน แทบไม่มีคนนั่งเลย ลูกค้าคนเก่านะครับ รักษาดีนะ บอกได้เลยใส่พรม ห้าดี มาทั้งคันเลย พิเศษดูเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน เครื่องเดิม เลขไมล์แท้ service ศูนย์ตลอด เหมือนเดิมนะครับ ห้องเครื่องใส ๆ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะ แน่นอนตามมาตรฐาน ScanCar น็อตฝาน็อตทุกอย่างไม่ขยับนะครับน็อตสวยหมด รอยเชื่อมตะเข็บอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเดิมหมายความว่าไม่เคยชนไม่เคยอะไร วิ่งดีประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ สิบห้าสิบหก โลลิตรมีอยู่แล้วเนาะใบราคาเนี่ยครับแปดห้าเก้า นะ ราคาตั้ง แปดห้าเก้า ไม่ขายมาวันนี้นะ เจ็ดสองเก้า มาเอาไปเลยฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนผ่อนประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด